ตรวจ Antigen Test Kit นะคะ ก็ ตรวจก่อน โอเคแป๊บนึง อยู่คนเดียวนะเปิด ก็ ตรวจก่อนนะคะ เพื่อความมั่นใจใน การทำงานร่วมกันกับคนอื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่ต้องตรวจนะคะ จริงๆต้องบอกก่อนว่าการตรวจไม่ใช่ว่าคนที่เป็นถึงจะตรวจได้ แต่จริงๆเราถือว่าเราสร้างความเชื่อมั่นนะ แล้วก็สร้างความมั่นใจ อันนี้กล่องนี้นะคะจะเป็นแบบ2อย่างก็คือ 1ก็คือเป็น ประกอบไปด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็คืออันนี้ถุงมือนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดนะคะ ชุดตรวจนะ ที่อยู่ด้านใน ไม้ สวอปนะคะ ข้างใน ไม้ปั่นจมูก แล้วก็ ตัว อันนี้เป็นวิธีทำนะ แล้วก็ อันนี้เป็นตัวเก็บน้ำลาย จริงๆแล้วชุดตรวจชุดนี้มี ใช้ตรวจได้สองประเภทนะคะ ก็คือแบบน้ำลาย แบบน้ำลายเราเนี่ยใช้ปลายลิ้นของเราไม่ใช่ว่าเรา ถุยน้ำลายลงไปเลยไม่ใช่นะคะ ใช้ปลายลิ้นของเราเนี่ย ค่อยๆค่อยๆหดกลับเข้าไปนะคะ แล้วก็ ไปชนกับ บริเวณเหงือกที่โคนรากฟันล่างนะคะ จะมีปุ่มเล็กๆอยู่เรียกว่าต่อมน้ำลายนะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย หรือโคนรากฟันบนที่เป็นเหงือกนะคะ ไลท์ก็คือเนี่ยถูไปเรื่อยๆ ถูค่ะ พอถูไปแล้วเนี่ย น้ำลายเนี่ยจะถูกผลิตออกมาหรือใครที่บอกว่ามันคล้ายๆลักษณะที่ว่ามันเปรี้ยวปากนั่นแหละ น้ำลายอ่ะเขาจะออกมากองรวมกันอยู่บริเวณ ฟันหน้านะ ที่โคนฟันหน้าล่างนะคะ ทีนี้เนี่ยน้ำลายตรงนั้นแหละจะมีปริมาณที่มันมากพอที่จะใช้ทดสอบ ตัว ชุดทดสอบโควิดอันนี้ได้นะ แต่จริงๆป้าแขกของป้าแขกนี่ป้าแขกจะสวอปนะคะ ก็คือจะปั่นจมูกนะ เบื้องต้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง ใส่ถุงมือก่อนเพื่อไม่ให้ มือของเราเนี่ยไปจับต้องอะไรแล้วมาจับชุด เทสนะคะ แล้วมันจะมีปัญหาใช่ไหมส่วนในชุดเทสเนี่ยมา ชุดเทสนะคะ ในชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยฉีกนะ ปึ๊บโอเค ในชุดนี้จะประกอบไปด้วย 1 อันนี้คือแถบนะคะ แถบอ่านค่า แถบอ่านค่า เรายังไม่ฉีกนะ เดี๋ยวอากาศมันเข้านะคะ แถบอ่านค่า 2 อันนี้น้ำยา เห็นไหมคะ เห็นน้ำยาไหม น้ำยาในนี้ นะคะ แล้วก็ตัวฝาที่ใช้ปิดน้ำยาสำหรับหยดลงไปในชุดแถบอ่านค่า แต่จริงๆแล้วก็คืออยากจะบอกว่าวิธีการตรวจสอบนี้นะคะ ก็คือพอเรา บ้วนน้ำลายของเราใส่ลงไปในนี้แล้วนะคะ พอใส่ลงไปในนี้แล้วเนี่ย ให้เราเนี่ยนำไม้เหมือนกัน นำไม้ที่เราจะปั่นจมูกเนี่ย นำไม้เนี่ยมาจุ่มน้ำลายในนี้นะคะ แล้วเอาน้ำลายเนี่ยมาใส่เอาไม้เนี่ยมาใส่ลงไปในนี้ แล้วก็บี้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  ลักษณะเหมือนกับที่เราปั่นจมูกด้านใน แล้วก็เอาไม้มาแทงลงไป ซึ่งอันนั้นจะง่ายกว่า แล้วก็ จะสำหรับคนที่กลัวกันแยงโพรงจมูกนะคะ แต่ว่าป้าแขกเองขอเป็น แยงโพรงจมูกกันละกันนะคะ เบื้องต้นล้างมือนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะคะ เราจะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก่อนทำอะไรเสมอที่จะต้อง เขาเรียกอะไรนะ ที่จะต้องทดสอบนะคะ เกี่ยวกับ วัตถุติดเชื้อเนี่ย คุณจะต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะ ทุกครั้งหรือน้ำสบู่ก็ได้ เสร็จแล้ว ใส่ถุงมือ กันความคลาดเคลื่อน ใส่ถุงมือนะคะ ให้เรียบร้อย ดีนะเมื่อก่อนไม่มีถุงมือนะคะ เมื่อก่อนไม่มีถุงมือให้ในชุดคิด เดี๋ยวนี้ดีแล้วแหละ เดี๋ยวนี้มีถุงมือให้ เมื่อก่อนป้าแขกจะซื้อแยกให้กับ ที่ทำงานตลอดนะคะ ก็ใส่ถุงมือ ให้เรียบร้อย โอเค เราใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้ว เราก็ เริ่มป้าแขกจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ แยงโพรงจมูก ตัวไม้ที่แยงโพรงจมูกเนี่ยมันจะอันนี้เขาบอกให้แกะตรงนี้ โอเค มันจะมีสองด้าน ด้านหนึ่งก็จะเป็นหลายๆคนคงจะรู้แล้วว่าจะต้องทำยังไง แต่อีกหลายๆคนคงจะยังไม่ทราบนะคะ เห็นไม้ไหม ตรงไม้กลางไม้อะค่ะ ตรงกลางไม้เนี่ย โอเค ตรงกลางไม้เนี่ยนะคะ จะมีขีดเห็นไหมคะ ตรงนี้ นะคะ เราจะต้องแยงจากปลายไม้นะ เข้าไปให้ถึงประมาณแค่นี้นะคะ มันจะถึงลึกถึงโพรงจมูก ไม้ไม่ต้องกลัว มันอ่อน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเตรียมก่อนนะคะ เบื้องต้นเนี่ย เราต้องเงยหน้า ไม้จะต้องตั้งอย่างนี้นะคะ ต้องตั้งอย่างนี้นะ ถ้าคุณไม่ตั้งคุณแยงเข้าไปอย่างนี้ ยังไงมันก็ไม่ถึงอยู่แล้วนะคะ สองข้างนะคะ หมุนนะคะ ซ้ายขวาข้างละ10วิก็ได้นะคะ 10วิก็ได้ ลองดูนะคะ ฉันเสียน้ำตาเพราะงานนี้อีกแล้วนะคะ เสร็จแล้วนี่ ปลายไม้ของเราจะฉ่ำๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากในเยื่อโพรงจมูกเราจะมีสาร คัดหลั่งนะ ที่พอเวลาเกิดความระคายเคืองแล้วเนี่ย มันจะ นี่ นะคะ เราแทงลงไปเลย แทงลงไป บี้นะคะ บี้ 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 หมายความว่าไง บี้ หมายความว่าทำยังไงก็ได้รูดเนี่ย รูด ทำยังไงก็ได้ให้ของเหลวที่อยู่ใน ปลายไม้นะคะ ลงมารวมกับ เขาเรียกอะไร ของเหลวเนี่ย ตัวน้ำยาทดสอบให้ได้มากที่สุดนะ รูดไปเลย รูดไป รูดไป บี้ไป รูดไป บี้ไป รูดไป อ้าย ฉันคันจมูกมากเลย ฉันจะจาม โอเค พอรูดไป บี้ไปเลย เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ โอเค เราก็ เอาจุกมัน นี่เห็นไหมจุกนะคะ มาใส่ ทีนี้พอเราเตรียมจุกเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ ฉีก แถบนะคะ อันนี้เขาเรียกแถบอ่านค่า แถบอ่านค่าเนี่ยเห็นไหมในแถบอ่านค่าก็จะมีตัว สารดักความชื้นอยู่นะคะในแถบอ่านค่า แถบอ่านค่าจะประกอบไปด้วยนะ ตัวนี้เป็นสีกลมๆที่เป็นรูใส่น้ำยานะคะ แล้วก็แถบอ่านค่าก็จะมี T กับ C นะ เห็นไหมคะ T กับ C C คือ complete นะคะ แล้วก็ตัว C ทีนี้เนี่ยวิธีการอ่านค่าเนี่ยก็คือพอเราหยดไปแล้วเนี่ยมันจะถึงตัว T ก่อนใช่ไหม ภาวนาให้มันวิ่งเลยไปเลย <laughs> ให้มันวิ่งเลยไปเลยนะคะ ให้วิ่งเลยไปเลยไปถึงตัว C ถ้าขึ้นขีดเดียวก็แสดงว่า ขึ้นขีดเดียวที่ C แสดงว่า complete ก็คือเราเป็นปกตินะคะ แต่ถ้าขึ้นขีดที่ T ยังไม่ได้หมายความว่า คุณกำลังมีภาวะเสี่ยง รอให้มันเป็นลากไปถึง C ถ้ามันขึ้น2ขีดก็คือ T กับ C แสดงว่าคุณมีภาวะในการเสี่ยงนะคะ กรุณาไปตรวจเช็คแบบที่เป็นระบบนะคะ อีก1ครั้งนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว T ตัวเดียวแสดงว่าแผ่นเทสมีปัญหาไม่ต้องตกใจนะคะ มา ทีนี้เรามาดูกันนะ ว่าวิธีการหยดนะคะ จะหยดยังไง แป๊บหนึ่งนะป้าแขกจะปรับ นะคะ ปรับ ตรงนี้ ว้าวโอเค เห็นแล้วนะคะ เห็นแล้วนะ นี่นะคะ อันนี้เป็นน้ำยานะคะ แล้วก็นี่ ตัวนี้ ให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ แป๊บหนึ่ง นี่นะคะ ก็มีน้ำยา เห็นไหมคะ ปึ๊บ เราก็ใส่ลงไปในช่องนี้ หยดลงไป3หยดนะคะ หยดลงไป3หยด เมื่อกี้ พอหยดลงไป3หยด มันจะเริ่มวิ่ง อ่านค่านะคะ พอน้ำยาปึ๊บ โอเค มันจะเริ่มวิ่งนะคะ เห็นไหมคะ เห็นแถบไหม ทุกท่าน อันนี้พอเราใช้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ถือเป็นขยะติดเชื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลลบหรือเป็นผลบวกก็ตาม คุณต้องเก็บเขาเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ บอกเลย อย่านะคะ อย่า ทิ้งส่งเดชเพ่นพ่านนะคะ เก็บให้เรียบร้อย ชุดตรวจทุกชุดนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นผลยังไง คุณจะต้อง เก็บมันให้เรียบร้อย กำลังวิ่งแล้วนะคะ นิดนึงเผื่อมันแห้งไป โอเค เลยไปเลย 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 เลยไป วิ่งไป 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 นะคะ นี่แหละ วิ่งไป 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 โอ้ย ก็แค่คันจมูก ผลการตรวจ 15 นาทีนะคะ หรือ เป็นอย่างต่ำนะคะ ถ้าหากว่าคุณเอาไปวางทิ้งไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องอ่านค่าเลยนะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะตามมาทีหลังหรือเปล่าหรือยังไง แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าจะให้สบายใจก็คือทิ้งไว้ก่อน โอเคค่ะ เห็นไหม เรียบร้อย อ่านค่าเรียบร้อยนะคะ ทำไมฉันมองไม่เห็น โอเค เรียบร้อยค่ะ ชุดตรวจของป้าแขก วันนี้เราทำงานได้แล้วค่ะ นะคะ เพิ่มความมั่นใจให้กับเพื่อนร่วมงานและองค์กรที่เราทำงานอยู่นะคะ ถามว่าตรวจแล้วสบายใจไหม ตรวจแล้วสบายใจ สบายใจคือ1เราสบายใจตัวเองด้วย แล้วก็สบายใจเพื่อนร่วมงานด้วย เหมือนกัน ค่าเท่ากันเลย เราก็เห็นของเพื่อนร่วมงานใช่ไหม เราก็สบายใจด้วยนะคะ โอเคค่ะ งั้นไปทำงานกันเลยค่ะ ป้าแขกไปก่อนนะคะ ขอให้ปลอดภัยทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฉันรอด